And action.
เด็กกำลังโตกินเก๊ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแม็กกี้ก็ ตั้งแต่จำความได้ก็รู้จักแม็กกี้แล้วค่ะ แล้วก็ดีใจเพราะว่า น้องๆมาร่วมงานด้วย แล้วก็ไม่ยากเลย เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็คือเด็กๆก็ทานข้าวผัดทานไข่ดาว ใส่แม็กกี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกการทำงานจะต้องเป็นไปได้อย่างราบรื่นแน่นอน ส่วนมากก็คือจะทานข้าวที่บ้านนะคะ แล้วก็พยายามอยากให้ทานได้ทุกอย่าง ทานง่ายๆ ได้ทานอาหารหลากหลาย ครบ5หมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยไหมหนึ่งสองสาม
ทำประจำค่ะ ส่วนมากก็อย่างน้อยเนี่ยข้าวเช้าก็ต้องทานอยู่แล้วก่อนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ไปบ้านยายก็จะมีเมนูพิเศษที่หลานๆชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าทานบ่อยๆเลยปกติพี่สายฟ้าก็จะชอบทานข้าวผัดใส่ไข่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่พาชอบกินไข่เจียว ชอบหมูทอดนะคะ แต่บางทีเด็กเนี่ยเราก็จะต้องหาอะไรมาหลอกล่อบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีดัดแปลงอะไรให้มีสีสันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ทำผักทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปต่างๆบ้างอะไรเงี้ยหลอกล่อกันไปค่ะ